ลูกเหล็กแต่ละลูกมีมูลค่าถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์ และผู้ชนะในเกมนี้จะได้เงินรางวัลทั้งหมดไปครอง ในเครื่องมีลูกเหล็กที่ตกลงไปแล้วกองอยู่ถึง สิบสาม ชั้น นั่นหมายความว่ามีเงินรางวัลมหาศาลถึง หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์เป็นเดิมพัน กติกานั้นแสนง่าย แค่จ่ายเงินแล้วลูกเหล็กหลายพันลูกก็จะร่วงหล่นลงมา ขอแค่มีลูกเดียวที่วิ่งผ่านเข้ารูสีแดงทั้ง สาม รูได้ คุณก็จะเป็นผู้ชนะทันที เกมนี้ดูเหมือนจะง่าย และดึงดูดคนที่อยากรวยทางลัดให้เข้ามาเล่นมากมาย แต่สุดท้ายทุกคนก็มีแต่เสียกับเสีย พวกเขาไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อกลับมาเล่นอีกครั้ง และสุดท้ายก็ตกเป็นทาสของคาสิโน ไคจิมาที่นี่เพื่อคว้าชัยชนะ เขาจึงทุ่มเงินเดิมพันโดยไม่ลังเล เพราะยังเชื่อมั่นในความโปร่งใสของเกม แต่หลังจากที่เล่นเสีย เขาก็ได้ค้นพบความจริงว่าไม่ใช่แค่ตัวตู้เกม พื้น และแม้กระทั่งตัวอาคารทั้งหลัง มันถูกสร้างให้เอียง และนี่คือเหตุผลที่ไม่มีลูกเหล็กแม้แต่ลูกเดียว สามารถผ่านเข้ารูสีแดงในชั้นที่ สาม ได้เลย ผู้จัดการกำลังฉลองชัยชนะอีกครั้ง แต่ไคจิยังไม่ยอมแพ้ เขาแอบลักลอบเข้าไปในตึกก่อนหน้านี้ และได้ติดตั้งแท้งน้ำหนัก ยี่สิบ ตันไว้บนชั้นดาดฟ้า เพื่อถ่วงดุลความเอียงของอาคาร เมื่อลูกเหล็กหลายสิบลูกเริ่มไหลไปถึงชั้นที่ สาม ผู้จัดการก็เปิดใช้งานกลไกลับที่ซ่อนไว้เพื่อเพิ่มความเอียงให้มากขึ้นไปอีก ลูกเหล็กทั้งหมดไหลผ่านไป แต่ไคจิสังเกตเห็นว่ารางเริ่มอุดตัน และลูกเหล็กกำลังจะเข้าไปขวางรูต่างๆ เขาจึงตัดสินใจว่าต้องทุ่มลูกเหล็กทั้งหมดลงไปเพื่ออุดเครื่องให้เต็ม แล้วลูกใหม่ๆที่ลงไปก็จะพุ่งเข้าเป้าหมายได้เอง ชั้นแรกเต็ม ชั้นที่สองเต็ม และมีลูกหนึ่งเกือบจะลงช่องสุดท้ายได้อยู่แล้ว แต่จู่ๆก็มีลมพุ่งออกมาเป่ามันกระเด็นไปทางอื่น คาสิโนชนะอีกครั้ง ไคจิพ่ายแพ้ และตอนนี้ชะตาของเขาก็คือการตกเป็นทาส แต่แล้วแฟนสาวของเขาก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเช็คมูลค่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ และบอกเขาว่าอย่ายอมแพ้ ชายหนุ่มจึงตัดสินใจทุ่มเดิมพันครั้งสุดท้าย ลูกเหล็กหลายร้อยลูกพุ่งทะยานลงมา ตอนนี้ชั้นที่ สาม เต็มไปด้วยลูกเหล็กจนแน่น แรงลมต้านไม่ไหวอีกต่อไป และแล้วลูกเหล็กหนึ่งเดียวก็ฝ่าแรงต้านทั้งหมดพุ่งเข้าสู่ช่องสีแดงได้สำเร็จ ชายหนุ่มเป็นผู้ชนะ